ตื่นเต้นจริงๆโอ้โหนี่คือบ้านใช่บ้านใช่ไหมเนี่ย โอ้มันใหญ่มากๆเลยเนี่ยโอ้โห สวยจริงๆครับลมเย็นไหมครับพี่แอร์ไง <laughs> นี่บันไดเหรอเนี่ยโอ้โหสวยครับ เยี่ยมเลยอยากสร้างอีกอะท่านลูกค้าครับผมอยากสร้างอีกครับผมขอตัดต้นไม้หน่อยได้ไหมเนี่ยแนวเนี้ยโอ้ยก็อยู่ดีอะพี่ดูห้องน้ำเอาจริงถ้าเกิดผมเมามาผมว่าผมนอนในนี้แหละ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมโก้ Kanchuda Signature Home ครับวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้พิเศษสุดๆผมพามาดูอีกหลังหนึ่งที่ผมสร้างแล้วเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ผู้ชมตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆโอ้โหนี่คือบ้านใช่บ้านใช่ไหมเนี่ย ท่านผู้ชม บ้านหลังนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าพิเศษสุดๆจริงๆครับกับสไตล์บ้าน Kanchuda Signature Home เนี่ยเราพัฒนาไปเรื่อยๆท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมแบบว่าหลายๆท่านเลยนะตอนนี้ติดต่อมาให้สร้างบ้านขนาดใหญ่เนี่ยเยอะมากๆนะครับและหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่ผมสรรสร้างผลงานของ Signature Home Kanchuda Signature Home เนี่ย ได้ไว้อย่างสวยงามและดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในเจาะลึกกันเลยดีกว่า เราใช้เวลาเดินกันประมาณ3ชั่วโมงกว่าจะถึงข้างใน
I walk in shadows. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. Can somebody save me, save me? I never know which way I'm supposed to go. All I do is stare out my window. I feel just like a ghost that you walk right through. I feel like a shadow.
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน2ชั้นครับต้องขอบคุณ รุ่นน้องผมนะโต้งกับฟางนะครับที่ไว้ใจให้พี่สร้างหลังนี้ให้อยู่แล้วก็ เป็นที่ภาคภูมิใจของบริษัทพี่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะบ้านหลังนี้2ชั้นนะครับดูท่านผู้ชมใหญ่มากๆสไตล์นี้ไม่เหมือนใครนะครับ ใส่สีขาวให้ดูสว่างแล้วก็ดูสบายตายิ่งขึ้นบวกกับบริเวณบ้านที่มีพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะครับซึ่งมันตัดกันได้สวยงามจริงๆครับ ข้างในเนี่ยจะเป็น6นอนนะครับ7น้ำ1ครัว1รับแขกโถงสูงนะครับมีห้องพระอะไรเรียบร้อยหมดเลยเดี๋ยวเราไป detail กันทีละจุดกันเลยข้างในนะครับแล้วก็แต่ละห้องเนี่ยผมบอกเลยว่าตกแต่งไว้อย่างสวยงามแล้วก็ น่าอยู่มากๆครับเชิญครับไปเร็ว ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับทางเข้าประตูคือด้านนี้ครับเป็นทางเข้าหลักเป็นประตูบานคู่แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่เปิดเข้ามาด้านในเลยเปิดแอร์เย็นรอไว้เลยนะเนี่ยเข้ามาก็จะเจอโถงก่อนเลยนะครับโถงตรงนี้ผมจัดให้เป็นโต๊ะอาหารนะฮะแต่ตอนนี้โต๊ะยังไม่มาเนาะโอเคน่าจะวันนี้แหละครับเนี่ยโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ลงตรงนี้เสร็จปุ๊บเดินมาตรงนี้ครับท่านผู้ชมตรงนี้จะบอกเลยว่ามันเป็นไฮไลท์ของตัวบ้านหลังนี้นะฮะขนาดห้องรับแขกห้องโถงเนี่ยกว้างมากๆนะครับขนาด6เมตรคูณ8เมตรฝ้าเพดานสูง7เมตรกว่าดูสิครับ มันโอโถงแล้วก็ดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยใครที่ชอบโถงโล่งๆแล้วก็ใส่ด้วยผนังสีขาวนะครับตกแต่งด้วยสีขาวๆแบบนี้ผมว่าอยู่แล้วมันแบบสบายใจดีอะเนาะสีขาวแล้วก็ โล่งมากๆเดี๋ยวเราจะพูดถึงข้างล่างนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะอันนี้คือห้องรับแขกห้องโถงห้องนั่งเล่นอะไรต่างๆก็คือเป็นห้องเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นนะห้องนี้มันสามารถใช้งานได้แบบหลากหลายจริงๆครับส่วนใหญ่แขกไปใครมาก็จะให้นั่งอยู่ห้องนี้แหละเพื่อแบบชมทุกอย่างที่เราตกแต่งไว้อย่างสวยงามอย่างเช่นบันไดห้องครัวที่แบบว่าทะลุถึงกันเลยยาวไปเลยนู่นท่านผู้ชมตั้งแต่ห้องนั่งเล่นตรงนี้นะห้องพักผ่อนตรงนี้ยาวไปถึงข้างในเคาน์เตอร์ครัวนู่นเลยเห็นนู่นเลยนะฮะมีบาร์ด้วยตอนนี้กำลังตกแต่งกันอยู่นะครับข้างล่างเนี่ยแบ่งเป็น2นอนนะครับ1ห้องทำงานห้องประชุม พร้อมเลยก็เป็นโฮมออฟฟิศไปด้วยเลยนะครับโซนนี้จะเป็นห้องทำงานนะครับแล้วก็ห้องประชุมลูกน้องก็จะอยู่โซนนี้เลยนะครับขนาดห้องก็ประมาณ4เมตรคูณ6เมตรซึ่งเหมาะกันทีเดียวครับแล้วก็ผมว่ามันเป็นสัดส่วนเนาะเปิดเข้าไป นี่อันนี้ก็เป็นห้องทำงานของ CEO นะ ให้ดูมีความโอโถงแล้วก็ใช้แสงให้มันมากหน่อยโดยใช้แสงธรรมชาติเป็นกระจกบานฟิกแบบนี้นะฮะ ผมตกแต่งด้วย built-in แล้วก็ดูสิครับท่านผู้ชมเน้นเป็นสีขาวเห็นไหมฮะมันก็จะสบายตาเนาะแล้วก็ผมว่ามันดูสะอาดอะ ตอนนี้ก็เป็นออกมาจากห้องทำงานนะครับห้องประชุมก็จะเป็นทางเดินเชื่อมกัน นะครับผ่านห้องครัวมาตรงนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องนอนแรกเลยเป็นห้องนอนของคุณตานะครับ นี่เลยอยู่ข้างล่างเนาะคุณตาใช้งานได้สะดวกสบายนะครับเชื่อมติดกับด้านหลังได้เพราะว่าคุณตาเนี่ยชอบทำสวนทำอะไรแบบนี้เนาะก็จัดไว้ให้อยู่ห้องนี้นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆสวนเลยตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าจะได้แบบเดินออกไปข้างนอกได้แบบสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ ห้องนอนนี้นะครับ ขนาด5เมตรคูณ6เมตรมีห้องน้ำในตัวท่านผู้ชมดูสิครับใหญ่มากๆแล้วก็ผมว่ามันเป็นสัดส่วนนะครับเป็นเตียงทีวีตู้เสื้อผ้าห้องน้ำ แต่งตัวข้างหน้าผมว่า จบเลยห้องนอนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้ห้องนอนแบบไม่ได้ใหญ่มากนะแล้วก็ฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตกแต่งแบบนี้บอกผมได้เลยนะฮะห้องน้ำกว้างเลยนะครับเป็นที่อาบน้ำขนาดเมตรหนึ่งนะครับเมตรคูณ2เมตรนะครับมีประตูเปิดปิดกันน้ำ กระเด็นออกมานะครับแล้วก็ชักโครกนั่งแล้วก็ที่ล้างมือ นะครับก็เป็นสไตล์ของผมที่เรียงออกมาแบบนี้ เราแค่มาเพิ่มฟังก์ชันที่ การใช้งานให้มันสวยงามมากขึ้นแล้วก็ดูดีไซน์ให้มันแปลกๆมากขึ้นครับท่านผู้ชมไป เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง นี่ตู้เสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าได้ทั้งแบบสั้นและแบบยาวแล้วก็ใส่สัมภาระเล็กๆน้อยๆที่จะพับผ้าได้ก็ อาจจะเป็นลิ้นชักอะไรประมาณนี้ได้นะครับ นี่มี3ลิ้นชักเลย ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันตกเนี่ยผมก็ยังเปิดหน้าต่างแล้วให้ลมมันเข้ามาได้อยู่ ครับ จะเน้นแสงหน่อยของผมจะเน้นแสงแล้วก็เน้นให้ลมเข้านะครับสไตล์ผมเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงอันนี้เป็นทางเชื่อมไปอีกห้องนึงท่านผู้ชมตรงนี้มันไม่ใช่ผนังนะ หรือว่าเป็นผนังนี่แหละแต่ว่า มันก็แค่ซ่อนไว้เฉยนี่เปิดนี่ได้ครับ แสงแรงเกินไปปิด อยากได้แสงเปิด แล้วก็ให้ลมเข้าได้ด้วยครับนี่นะครับ ห้องนอนนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับเป็นห้องนอนชั้นล่างที่ตรงข้ามกันขนาดห้องนอนห้องนี้ก็จะประมาณ6เมตรคูณ8สามารถวางเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆได้สะดวกกันเนาะท่านผู้ชมดูสิครับมันใหญ่จริงๆผมว่าวิวดีด้วยแสงดีด้วยสมมติว่าอยากจะชมวิวข้างนอกนี่นะฮะ ก็ชมวิวด้านนี้ไปใช่ไหมครับ นะครับถ้าแสงแรงก็จะมีม่านปิด ด้านนี้ห้องน้ำห้องน้ำก็จะหลบมุมมาทางนี้มีตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้ายาวนะครับเสื้อผ้าสั้นของเล็กๆน้อยๆที่จะพับก็วางที่ชั้นได้ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงห้องน้ำอันนี้ท่านผู้ชมที่อาบน้ำชักโครกแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ นี่ไฟฟ้ากระจกก็เปิดปิดตรงนี้ได้ปึ๊บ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 ออกจากห้องนอนมาก็จะเป็นโซนครัวเลยตรงนี้เป็นครัวที่แบบว่าเชื่อมต่อ เชื่อมติดกันนะทั้ง3โซนนะครับด้านขวามือผมไปถึงด้านซ้ายเนี่ย33 เมตรเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็แบ่งโซนกันแค่เนี่ย1 2แล้วก็3นะครับตรงนี้ก็เป็นครัวเป็นเคาน์เตอร์ครัวนี่เนี่ยจัดช่องตู้เย็นไว้นะครับเคาน์เตอร์ครัวเรียบๆง่ายๆครับไม่ต้องอะไรโดดเด่นมากเน้นใช้งานแล้วก็สะดวกสบายมากกว่าเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย ครัวไม่ต้องใหญ่มันไม่ได้เล็กนะเนี่ยเพราะว่าดูชั้นแต่ละชั้น คือที่ใส่ของก็ เยอะมากมีโต๊ะกลางไว้ทำอาหาร มีเตาแก๊สตรงนี้ก็เป็นเตาที่ดูดควันนะครับออกไปข้างนอกก็ผมว่ามันกระทัดรัดดีนะแล้วก็มันสามารถแบบ เดินเป็นรูปตัวยูเอาอาหารออกจากตู้เย็นใช่ไหมมาล้างเสร็จปุ๊บก็อาจจะเอามาหั่นมานู่นนี่นั่นตรงนี้เสร็จปุ๊บเตรียมอาหารแล้วก็ ปรุงอาหารได้เลยตรงนี้จากห้องครัวไปด้านนี้ก็จะเป็นซักล้างอาจจะวางเครื่องซักผ้าได้หรืออาจจะออกมาล้างชามที่แบบ ใหญ่ๆที่ล้างในซิงค์ไม่ได้เนาะก็มาล้างข้างนอกนี้ได้ครับ ตรงนี้ได้หมดเลยบริเวณนี้ ซึ่งก็จัดไว้ใหญ่เหมือนกันครับ2 เมตรกว่าประมาณ2เมตร50คูณ6เมตร นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นห้องน้ำรับแขกผมบอกเลยห้องน้ำเนี่ย เอาจริงถ้าเกิดผมเมามาผมว่าผมนอนในนี้แหละผมว่ามันนอนได้เลยอ่ะ ใช่ไหมครับแบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจนท่านผู้ชมดูครับ ชักโครกอยู่ด้านนี้ ถ่ายเสร็จอาบน้ำแล้วก็อาจจะแปรงฟงแปรงฟันก็ตรงนู้น ซึ่งสวยงามมากใช้วัสดุที่เป็นกระเบื้องที่ลายมันไม่ได้แก่นะพี่เนาะมันเป็นกระเบื้องลายที่แบบทันสมัยแล้วก็ดู modern มากเลย สาวๆชอบแต่งหน้าใช่ไหมครับก็เปิดปุ๊บเฮ้ยมันก็สว่างอ่ะหน้าก็แต่งได้เลย ออกจากห้องน้ำมาก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ดีไซน์ไว้ก็คือจะแขวนแก้วไวน์แล้วก็อาจจะเป็นบาร์เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับแขกไปใครมาจะได้แบบว่าชงเครื่องดื่มให้ทานบริเวณนี้ได้เลยนะครับมันก็เป็นส่วนสัดส่วนที่เชื่อมต่อกันมาอย่างลงตัวจริงๆครับ และด้วยสีที่ใช้ด้วยผมว่ามันดูไม่น่าเบื่อสีขาวตัดสีดำตัดสีน้ำตาลแล้วมองออกไปข้างนอกก็เห็นสวนข้างหน้าบ้านอย่างแบบชัดเจนอย่างเงี้ยครับผมว่า สวยงามจริงๆใต้บันไดนี้ใช้ประโยชน์ได้นะท่านผู้ชม ดูดิใต้บันไดผมก็ยังไม่ทิ้งความเรียบร้อยต้องเก็บงานให้แบบ ให้เนียนเรียบร้อยตรงนี้ ที่คุยกับทางน้องทั้งสองคนเขาไว้อะก็อาจจะตั้งโต๊ะเป็นมุมแบบว่ามุมศิลปะอะไรอย่างนี้เนาะมุมดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ผมว่าก็โอเคนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมดูนะหลังนี้ที่ผมดีไซน์เรื่องบันไดไว้อะนะครับบันไดโค้งลงมาเนี่ยมันเป็นองศาที่แบบว่า smooth มากเลยนะแล้วก็มันอยู่ทางหน้าบ้านพอดีผมเจาะช่องหน้าต่างทั้งสองช่องให้มันสูงขึ้นเพื่อให้คนข้างนอกเนี่ยมองเห็นบันไดหลังนี้ที่สวยงามแบบนี้ได้อย่างชัดเจนและตอนเจ้าของบ้านเนี่ย ขึ้นบ้านไปเนี่ยสามารถเดินดูวิวหน้าบ้านไปแบบ ได้อย่างสบายใจแล้วก็ ชมความสวยงามของตัวบ้านไปได้ด้วยเลย บันไดก็ตกแต่งด้วยหินแล้วก็ซ่อนไฟไว้เห็นไหมครับ แล้วขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมัน smooth กันไปใช่ไหมครับมันเลี้ยวโค้งแบบว่ามันสวยงามอะครับแล้วก็แต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันไม่ใช่เล็กนะครับสามารถเหยียบได้อย่างเต็มเท้าไม่ต้องกลัวว่าจะหลุด แล้วแต่ละขั้นมันไม่ได้สูงจนเกินมาตรฐานนะครับสูงประมาณ15เซนซึ่งเหยียบไปเนี่ยแต่ละขั้นเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็แต่ละขั้นเท่ากัน ไป เนี่ยดู บันไดมันโค้งสวยงามครับ โอ้โหสวยครับเยี่ยมเลย นี่พอขึ้นมาแล้วก็เราสามารถมองไปหน้าบ้านมองสวนอะไรต่างๆแสงมันเข้าได้เต็มที่ด้านนี้ก็จะเป็นโถงที่เราสามารถเทคลงไปข้างล่างได้ ผมว่ามันน่าอยู่แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยเนาะ กระจกโค้งสูงเพื่อให้แสงมันเข้าได้เยอะๆแล้วก็ลมหลังบ้านเนี่ยผ่านเข้ามาได้เพราะหลังนี้บอกเลยว่ามันอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับเด่นมากๆกับในหมู่บ้านผมว่าหลังนี้น่าจะ เด็ดสุดแล้วก็สวยสุดและใหญ่สุดด้วยเท่าที่ขับรถผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับด้านบนเนี้ยก็จะมี4ห้องนอนนะก็จะเป็นโซนนอนทั้งหมดเลย4ห้องนอน1ห้องพระ นะครับเดี๋ยวไปดูกันมีห้อง master bedroom ผมบอกเลยว่าวิวเนี่ยโคตรดีเลยไป เดี๋ยวไปดูห้องอื่นก่อนเดี๋ยวห้องนี้เอาไว้ที่หลัง พอเดินเข้ามานะก็จะเจอห้องพระก่อน ดูห้องนี้ก่อนก็ได้ครับห้องพระขนาด3เมตรคูณ3เมตร50อยู่ทางด้านทิศเหนือพอดีเลยเนี่ยครับก็เป็น ทิศที่ดีเนาะที่ตั้งห้องพระอยู่โอ้โหไม่ใช่เล็กๆสามารถทำเป็นห้องนอนได้อะแต่บ้านเราก็ต้องมีพระเนาะคนไทยเราก็ต้องมีพระนี่แหละครับผมก็ ต้องเน้นห้องพระไว้ให้ มีทุกหลังถ้าเป็นไปได้ถ้าลูกค้าต้องการหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดต้องการห้องพระเนี่ยผมก็จะพยายามใส่ห้องพระเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ลัดเลาะมาด้วยผนังสีขาวท่านผู้ชม นะครับก็ยังเน้นขาวอยู่ ไปดูห้องไหนก่อนดีไปดูห้องลูกๆก่อนดีกว่าไปนี่ด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับของห้องนอน2ห้อง เปิด ให้ลมเข้าได้ นะครับให้แสงเข้าได้ปกติเทควิวด้านหลังได้ ไปนี่ห้องนอนห้องหนึ่งอันนี้ลูกสาวครับ ก็เน้นเป็นสีชมพูแบบนี้ ห้องก็จะตรงกับห้องด้านล่างเนาะห้องนี้นะครับห้องน้ำเหมือนกัน ห้องขนาดเท่ากันตรงกันอยู่ตรงกันกับด้านล่างเลย เนี่ยมีโซนแต่งตัวผู้หญิงก็อาจจะแบบว่า ชมพูหน่อยอะไรหน่อยนี่ นะครับมีทั้งชุดแขวนชุดยาวได้นะครับ โอเคห้องน้ำ ก็จัดไว้โซนเปียกโซนแห้งแล้วก็เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างมือน่ารักอ่ะ อันนี้ผมพาเหมือนพาเที่ยวนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยหรือว่าขนาดหรือว่าอยากได้อะไรก็ถามมาในแชทก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรถามผมก็ได้นะอันนี้ผมมาพามาเดินชมเล่นๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมันจะไม่หมดผมอยากให้จบภายใน EP เดียวนะท่านผู้ชมไป ท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อไปเร็วๆเลยดีกว่า ด้านนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งตรงกับห้องนอน ลูกสาวเนาะเขาเป็นลูกชายนะครับเข้ามาก็เป็นห้องนอนแบบนี้ตกแต่งแบบนี้ท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยแล้วก็กว้างขวาง สำหรับผู้ชายหนุ่มๆอะไรอย่างนี้ ก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้านนี้นะครับ นี่ตู้เสื้อผ้า2ตู้ ครับด้านนี้เป็นห้องน้ำ ก็จะแบ่งโซนแบบนี้ครับเปียกนั่งถ่ายแล้วก็โซนล้างมือตรงนี้ เฮ้ยอันนี้ผู้ชายก็เป็นสี่เหลี่ยมเหรอ ก็ไหนๆก็มีแล้วก็มีให้หมดทุกห้องเลยดีกว่าเนาะ ห้องนอนลูกๆผ่านไปแล้วเดี๋ยวไปดูห้องนอนของพี่สาวเขาหลัง ของฟางคุณฟางเนาะจะมีพี่สาวมาอยู่ด้วยเห็นว่าจะให้อยู่ห้องนี้ นี่ผมก็ดีไซน์ไว้อยู่หน้าบ้าน เข้ามาเลยครับ เป็นห้องนอนที่ผมว่ามันใหญ่มากๆนะอันเนี้ยเป็นห้องนอนรองของ Master Bedroom เลยนะครับเป็นอันดับ2ซึ่งกว้างขวางและใหญ่โตมากแบ่งโซน แต่งตัวแล้วก็โซนนอนไว้อย่างชัดเจนนะครับคนละผนังกันเลยแต่ว่าสามารถเดินทะลุถึงกันได้ท่านผู้ชมดูสิ อันนี้คือโซนนอน take view ตัวนี้ โอ้เดี๋ยวผมพาไปทีละโซนแล้วกัน ออกไปด้านข้างนี้เปิดหน้าต่างแบบโล่งๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ take view ข้างนอกดูสิ เห็นภูเขาเหมือนกัน วิวดีนะฮะหลังนี้เพราะว่าผมมาออกแบบแต่ตอนนั้นนะก็คือเฮ้ย วิวเขามันโอเคอ่ะผมก็เลยเน้นให้ทุกห้องอยากเห็นเขาทั้งหมดนะครับห้องนอนทุกห้องอยากได้แบบ อยากให้ชมวิวอ่ะว่าง่ายอยากให้ชมวิวเขาได้แบบทุกห้องนอนอ่ะ สวยจริงๆครับแล้วมันเห็นได้ชัดเจนจริงๆด้วยเขาลูกเบ้อเร่อเลยตรงนี้ใหญ่มาก ระเบียงด้านหน้าเป็นระเบียงยาวนะครับซึ่ง take view ด้านหน้าตรงนี้ทางทิศเหนือเนี่ยลมพัดเข้ามาผมว่า มันเย็นนะยิ่งตอนเย็นๆนะครับตรงนี้แดดจะร่มเนี่ยลมแรงมาก ถ้าเกิดเปิดประตูพร้อมกันน่ะลมก็จะเข้าทางด้านนู้นออกมาด้านนี้ตรงนี้โต๊ะทำงาน เชื่อมต่อกับห้องนอนตรงนี้นะครับอาจจะนั่งคุยงานนิดหน่อยนะครับเขียนงานอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บก็นอนได้เลยเพราะว่าห้องนอนนี้เป็นห้องนอนของพี่สาวเนาะอาจจะมีลูกๆมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เน้นให้กว้างหน่อยฟังก์ชันการใช้งานก็เยอะหน่อย มาด้านนี้ครับด้านนี้ข้างผนังด้านนี้ก็จะเป็นตู้ใส่ของ ตู้ใส่หนังสืออะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับบิวไว้ให้ สวยงามแล้วก็สีสันเข้ากับ ห้องนี้จริงๆครับกับเฟอร์นิเจอร์ โอเคด้านนี้มีห้องน้ำในตัวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แต่งตัวนะครับเป็นโซนแต่งตัว มีตู้เสื้อผ้า2ชุดชุดยาวชุดสั้นอะไรต่างๆมีเหมือนเดิม นะครับนี่ยังไม่ได้พลาสติกออกเลยครับเนี่ยเพิ่งจะเสร็จเองใหม่ๆหมาดๆเลยด้านนี้ก็มีแสงเข้าได้เห็นไหมครับผมก็เน้นแสงเข้า ใช้แสงธรรมชาติให้มากที่สุด โอเคด้านนี้เป็นห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำนี่ ผมบอกเลยว่าห้องน้ำเนี่ยแต่ละห้องของผมเนี่ยถ้ามีพื้นที่ให้ผมดีไซน์นะครับผมว่าผม จัดห้องน้ำไว้แบบน่านอนทุกห้องอ่ะ เนี่ยนะก็เป็นโซนเปียกนะครับโซนนั่งชักโครกตรงนี้แล้วก็นี่เคาน์เตอร์แบบยาวๆไปเลยนะเห็นไหมครับ สวยเนาะ อันเนี้ยผมทำให้ต่ำนิดนึงเพราะว่า เด็กอาจจะใช้งานได้ด้วยนะครับแต่ผู้ใหญ่ก็ใช้งานได้สะดวกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเมื่อยหรือว่าต้องก้มลงไปเยอะอะไรเงี้ยคือมันก็ใช้งานได้สะดวกสำหรับผู้ใหญ่นะครับแต่ถ้าสำหรับเด็กเนี่ยผมว่าก็ใช้งานได้ดีเลย อันนี้ไปห้องไฮไลท์กันเลยดีกว่า Master Bedroom ตรงนี้เลย นี่เลยครับ เป็นห้อง Master Bedroom ของเจ้าของบ้านเลยนะอันนี้นะครับตู้โชว์ก่อนเลยนะครับ โชว์ผลงานโชว์ของรางวัลอะไรต่างๆนะครับก็โชว์เข้าไปตรงนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บนี่เป็นโต๊ะแต่งตัวเนาะแต่งหน้าแต่งตาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ส่วนนี้ก็เป็น มีโต๊ะกลางให้ด้วยเอาไว้เก็บพวกอะไรอะของมีค่าอะไรต่างๆหรือว่าอ c เซสซอรี่ที่จะต้องใช้แต่งตัวแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นโต๊ะกลางนี้ ก็เท่ดีนะวางของวางแจกัน ผมว่าสวยงามตัวนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าแขวนชุดยาวชุดสั้นได้จัดไว้ให้เรียงไปถึงนี่เลย3 เมตรเลยเต็มๆทุกซอกทุกมุมนี่มีตู้หมดเลยนะครับเนี่ย นี่ก็มีนะครับเห็นไหมฮะ ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำด้านนี้นะครับห้องน้ำซึ่งโดนแดดนะครับฆ่าเชื้อได้อย่างเต็มที่และเป็นกระจกบานฟิกมีม่านลงมาปิดนะครับเปิดเห็นวิวเขาได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามมากๆถ้าสมมุติว่านอนในอ่าง โอ้ยวิวดีอ่ะพี่ แล้วดูสิเห็นวิวเขาใหญ่ที่ชัดเจนมากเลยเห็นไหมครับ แล้วกระจกมันเป็นแบบบานเต็มเลย โอเคมาดูห้องนอน ห้องนอนนี้ก็จะมีประตูกั้นนิดนึงนะครับเผื่อแบบว่าข้างนอกนี้ไม่ต้องเปิดแอร์แต่ข้างในเปิดแอร์แค่ตัวเดียวก็พออะไรอย่างนี้ บังแอร์ไว้ได้ เข้ามาก็เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านแล้วครับท่านผู้ชมครับอันนี้ไฮไลท์เลย นะ เปิดตรงนี้ โอ้โหดูวิวสิมันสวยงามมากๆแล้วก็มันเห็นเขาได้ชัดเจนมาก แล้วเดี๋ยวเราลงไปรีวิวข้างล่างกันอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวและห้องแม่บ้านท่านผู้ชมลองดูข้างล่าง ข้างหลังก็จัดส่วนไว้ห้องนี้ก็ใหญ่อยู่เนาะประมาณเกือบ100 ตารางเมตรได้ นะครับโซนของห้องนอนทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดูอีกหลายๆโซนที่เป็นโซนนั่งเล่น นะครับเป็นโซนโรงรถยังไม่ได้ไปเลยไปเดี๋ยวไปกันเร็วไป ท่านผู้ชมโอ้โหลงมาแบบ ดูสง่าดูแล้วอยากขึ้นไปอีกอะ อยากขึ้นแล้วลงอีกอะ ไปโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เชื่อมต่อจากโรงจอดรถได้ด้วยนะครับเมื่อกี้เราเข้าจากด้านหน้ามาใช่ปะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซน ที่จะไปลงรถได้ครับ ผมชอบที่แบบว่าโรงจอดรถแล้วก็เชื่อมต่อจากตัวบ้านมาให้ทางมันเป็น slope อย่าง EP ที่ 2-3 EP ที่แล้วอะที่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆอะนะครับนั่นแหละครับ ที่โรงจอดรถแล้วก็เชื่อมเป็นทางเชื่อม slope ขึ้นมาเนี่ย มันใช้งานได้สะดวกจริงๆนะท่านผู้ชมเพราะเผื่อแบบ อนาคตเราขนของเยอะๆใช่ไหมครับเนี่ยพอจอดรถแล้วตรงเนี้ยก็เข็นของขึ้นไปสะดวกสบายด้วยนะครับแล้วผมว่ามันไม่ต้องมี step ให้แบบเดินสะดุดอะ ดูสิสวยงามมากๆเลยเห็นป่ะจอดรถ3คันตรงนี้เพราะว่าท่านเจ้าของบ้านเขาอยากได้แบบโซนขาวอะไรเงี้ยเหมือนสไตล์เพราะบ้านก็เป็นสไตล์แบบยุโรปแล้วพี่เนาะเป็นสไตล์อังกฤษอยู่แล้วก็เน้นสีขาวเข้าไว้ก็ดูสบายตาแล้วก็ดูสะอาดดูสวยดูสว่าง ส่วนด้านนี้เป็นโซนเก็บรองเท้า บิวตู้ชั้นเก็บรองเท้าเก็บของที่แบบว่าเราไม่อยากเอาเข้าบ้านอะไรเราก็ใส่ไว้ในตู้เนี่ยนะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ชั้นตรงนี้ตู้เก็บรองเท้าก็มี นี่ ที่สำคัญมีที่นี่นั่งใส่รองเท้านะเฮ้ยโอเคอะ เห็นไหมครับ นี่ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นที่ชมวิวได้นะ นั่งใส่รองเท้าไปนั่งดูวิวได้ด้วยเนาะ เห็นไหมครับ มันเห็นได้หมดเลยตรงนี้ซึ่งมันเป็น location ที่ผมว่า ยกโคตรดีอะ ไป ส่วนด้านนี้ครับ จะเป็นส่วน hang out นะครับ ส่วนที่แบบท่านเจ้าของบ้านแบบ request มาเลยว่าอยากได้จริงๆหลังคาโรงจอดรถเนี่ยมันสามารถทำประโยชน์ได้ไปดูกันไป ขึ้นมาเราสามารถ take view ได้แบบว่า360องศาเลยนะครับ ดูสิครับ ขึ้นมาวันนี้ มันนั่งกินข้าวกันแบบว่าดินเนอร์เนาะสามีภรรยาลูกๆ นั่งทานข้าวจัดไฟให้มันดูแบบโรแมนติกนิดนึง ชมวิวภูเขาข้างหลังบ้านดูสิครับ โอ้โห โคตรดีอ่ะ ผมทำรางน้ำมาให้ด้วย พอน้ำฝนตกลงมาเนี่ยก็จะไหลลงตรงนี้แล้วก็มันก็จะรวมจุดแล้วก็ไปลงที่จุดเดียวกัน นะครับ ตกแต่งด้วยหินไว้ให้สวยงามเนาะอย่างนี้ นี่ พอด้านนี้ครับ มองลงไปเห็น ห้องรับแขกด้วยเห็นไหมท่านผู้ชม มองลงไปเห็นห้องเนี้ย ไปเดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็น สวนแล้วก็ จะมีห้องครัวแยกออกไปแล้วห้องแม่บ้าน เดี๋ยวพาไปเดินดูกันไปเลย โอเค พอลงมาท่านผู้ชมครับโซนนี้ก็เป็นสวนข้างบ้านเนาะผมว่ามันก็สวยเหมือนหน้าบ้านเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดู ผมสามารถมองเข้าไปเห็นข้างในได้หมดเลย ด้านนี้คือเป็นด้านโชว์ของรถผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ เพราะว่าถนนอยู่ด้านนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านนี้ผมจึงเน้นให้แบบ มีศิลปะในการดีไซน์อาคารเนี่ยให้มันโชว์ได้ด้วยด้านนี้ได้ด้วยนะครับ ด้านถนนเนี่ยซึ่งด้านนี้ก็เป็นด้านที่ตอบโจทย์จริงๆครับ ผมว่าสวยครับ เรามองเข้าไปในบ้านก็จะเห็นโต๊ะทำงาน ห้องทำงานอยู่ตรงด้านนี้ เมื่อกี้ที่เราเข้าไปมาแล้ว กระจกใช้เป็นกระจกนิรภัยด้วยนะครับ หนา 10 มิล ซึ่งหนามากๆ ป้องกันการโจรกรรมได้ดีด้วยเยี่ยมครับ ท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บปั๊มน้ำเนาะดูเราใช้ดีไซน์ที่แบบอิฐบล็อกมาบดบังสายตาระบายอากาศได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นปั๊มน้ำที่เราใช้ดึงน้ำจากถังเนี่ยขึ้นไปบนบ้านทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นของโซนห้องนี้ทั้งหมดเลย แล้วถัดมาเนี่ยเป็นห้องครัวนอกบ้านอีก บอกเลยว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ชอบ hang out ทำเคาน์เตอร์บาร์ไว้ด้วย ตั้งใจว่าจะทำให้สวนตรงนี้เป็นที่นั่งรับประทานอาหารนอกบ้านนะครับ หลังนี้จะเป็นห้องนอนของแม่บ้าน ห้องครัว ห้องน้ำ เนาะตอนนี้กำลังเก็บความสะอาดแล้วก็เก็บความเรียบร้อยกันอยู่นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งของบ้านหลังนี้ แต่ว่าแยกออกมาจากตัวบ้าน วันดีคืนดีก็ย้ายที่มาบ้างผัดกันตรงนี้แล้วก็ทานกันตรงนี้เลย ตั้งโต๊ะกางเต็นท์อะไรต่างๆได้หมดเลยตรงนี้ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบ อีกพื้นที่หนึ่งเนาะเปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหมครับท่านผู้ชม ผมว่า โอเคนะ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ประตูลงรถก็จะเป็นบานเฟียมเนาะมันสามารถเปิดได้แบบซ้ายขวาเปิดได้สุดเลยสามารถจอดรถได้3คันเนี่ยมันเป็นบานเฟียมบานเฟียมมันก็จะเปิดได้หมดเลย พอผลักไปปุ๊บมันก็จะพับไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเก็บรถได้3คัน หลังนี้ก็ผมออกให้มันเป็นแนวอังกฤษหน่อยนะครับออกเป็นยุโรปยุโรปนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้บอกเลยว่าอยู่ตรงนี้อยู่นครสวรรค์นะท่านผู้ชม นะครับอยู่นครสวรรค์บ้านเรานี่แหละผมไม่ค่อยเห็นที่นครสวรรค์ทำประมาณนี้เนาะก็เลยดีไซน์ให้ออกมาเป็นแนวอังกฤษหน่อยนะครับแล้วก็ท่านเจ้าของบ้านชอบสีขาวก็ใส่สีขาวให้แบบเยอะๆเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็ตัดด้วยอลูมิเนียมสีดำแล้วก็ทำให้มันเป็นกระจกโค้งสั่งโค้งสั่งทำบัวโค้งเงี้ยให้มันดูดีไซน์และโดดเด่นขึ้นมาเห็นไหมครับสวยงามจริงๆแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเป็นไฮไลท์เลยนะครับที่ผมบอกว่าไอ้ซุ้มบันไดเนี่ยตั้งใจว่าอยากให้คนภายนอกที่เข้ามาเนี่ยเห็นบันไดวนนะครับเพราะบันไดมันสวย นะครับโชว์ได้เลยนะครับแล้วเห็น chandelier ตรงบันไดอะไรเงี้ยครับเปิดไฟปุ๊บกลางคืนเนี่ยสว่างแล้วก็เด่นมากๆนะครับสวยงามจริงๆครับโอเคนะท่านผู้ชมเป็นไง น่าจะครบถ้วนหรือถ้าท่านผู้ชมสงสัยตรงไหนยังไงนะถามผมได้เลยนะครับจะโทรมาถามหรือว่าจะถามในเพจนะครับใน LINE ใน YouTube ได้หมดเลยตอนนี้มีหมดแล้วทุกช่องทางแล้วนะครับท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้รวมโรงจอดรถแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ920 ตารางเมตรเนาะราคาก่อสร้างนะครับรวม built-in แล้วอะไรแล้วเนี่ยทุกอย่างแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50 กว่าเพราะตอนนี้มันยังไม่จบเท่าไหร่ตอนนี้50 กว่าแล้วนะครับแต่ถ้าตัวบ้านจริงๆที่ไม่ได้ built-in เนี่ยอยู่ที่ประมาณ40นะครับ40 ล้านบาทนะครับผมว่ากับไอ้เกือบพันตารางเมตรกับ40 ล้านเนี่ยผมว่าถือว่าราคาแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาไปดูอะไรเนี่ย เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะตอนนี้ผมบอกเลยว่า ท่านผู้ชมที่ดูคลิปก่อนๆมาเนี่ยเริ่มมีแบบ สร้างหลังที่แบบไซส์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผมต้อง บอกก่อนว่าตอนนี้กำลังไล่ดีไซน์ให้กันอยู่นะครับไล่ดีไซน์แล้วก็เสนอผลงานกันเรื่อยๆนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าผมยินดีแล้วก็ตั้งใจทำให้ทุกหลังแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพบกับผมโก้นะ EP หน้าเดี๋ยวพาไปดูอะไรเดี๋ยว อุบไปก่อนนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย